พบกับ Tech Talk รายการที่ทำให้คุณเข้าใจการทำงานของเทคโนโลยีในรถยนต์ฟอร์ดได้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมนิปัจจวงศ์กองมาเลิง ผู้จัดการแผนกเทคนิค ฟอร์ดประเทศไทย Tech Talks ใน EP นี้เราจะอธิบายการทำงานของชิ้นส่วนสำคัญในระบบบำบัดไอเสีย นั่นก็คืออุปกรณ์กรองเขม่าเครื่องยนต์ดีเซล หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า DPF ย่อมาจากคำว่า Diesel Particulate Filter พร้อมแนะนำการกำจัดเขม่าครับ อุปกรณ์กรองเขม่าเครื่องยนต์ดีเซลหรือ DPF ในรถยนต์ Ford นั้น มีเฉพาะในรุ่น Ford Ranger และ Ford Everest ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Euro 5 ขึ้นไป ซึ่งมาตรฐานนี้กำหนดให้รถยนต์ดีเซลต้องติดตั้งอุปกรณ์ DPF เพื่อกรองเขม่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดจากการเผาไหม้ก่อนถูกปล่อยออกท่อไอเสีย เพื่อช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศครับ DPF เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อดักจับเขม่าและฝุ่นผงดีเซลที่มีอนุภาคขนาดเล็กที่เกิดจากการเผาไหม้ในเครื่องยนต์ดีเซล พูดง่ายๆ DPF คือไส้กรองเขม่าซึ่งมีโครงสร้างภายในเป็นรูพรุนคล้ายๆรังผึ้ง โดยเขม่าที่มีอนุภาคขนาดใหญ่กว่ารูพรุน จะถูกดักจับและกักเก็บไว้ภายในตัวกรองชั่วคราว ก่อนที่จะถูกกำจัดออกไปในภายหลัง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเมื่อใช้งานรถยนต์ไประยะหนึ่ง อนุภาคที่ถูกดักจับใน DPF จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนอาจทำให้ไส้กรองอุดตัน ส่งผลต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์และระบบไอเสีย เราจึงจำเป็นต้องทำการกำจัดเขม่าครับ การกำจัดเขม่า DPF ทำได้ 3 วิธี วิธีแรกคือการกำจัดเขม่า DPF แบบ Passive อาศัยความร้อนจากการใช้งานปกติของรถยนต์ โดยเฉพาะการขับขี่ทางไกลด้วยความเร็วสูง เพื่อเผาไหม้เขม่าเองโดยอัตโนมัติ วิธีที่ 2 เป็นการกำจัดเขม่า DPF แบบ Active ซึ่งวิธีนี้ระบบควบคุมเครื่องยนต์จะเข้ามาช่วยเร่งกระบวนการเผาไหม้เขม่า โดยใช้กลไกต่างๆ เพื่อให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพ ระบบจะตรวจสอบระดับเขม่าด้วยเซ็นเซอร์ และวิธีสุดท้ายคือการกำจัดเขม่า DPF แบบ manual ใช้ในกรณีที่การขับขี่ไม่เอื้ออำนวยต่อการกำจัดเขม่าแบบ Passive และ Active เช่น การขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรติดขัด อาจจำเป็นต้องเริ่มกระบวนการทำความสะอาด DPF ด้วยวิธีการเฉพาะโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจสอบพบสัญญาณที่บ่งบอกว่าไส้กรอง DPF เริ่มอุดตันมากขึ้น โดยสะสมถึงเกณฑ์ที่กำหนด ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนในรูปแบบต่างๆ เช่น ข้อความแจ้งเตือนบนหน้าปัดเรือนไมล์หรือข้อความแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชัน Ford Pass ระดับความรุนแรงของการอุดตันของ DPF จะแสดงด้วยแถบสีบนข้อความแจ้งเตือน โดยสีเหลืองหมายถึงการแจ้งเตือนที่ท่านสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง ด้วยการขับรถด้วยความเร็วมากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้ความร้อนเผาไหม้เขม่า ส่วนแถบข้อความแจ้งเตือนสีแดง หมายความว่าท่านจำเป็นต้องนำรถเข้าศูนย์บริการ เพื่อกำจัดเขม่าโดยช่างผู้เชี่ยวชาญครับ และต่อไปนี้เป็นตัวอย่างข้อความแจ้งเตือนที่ท่านอาจได้รับเมื่อไส้กรองอุดตันสะสม จนถึงเกณฑ์ที่กำหนด ข้อความ Exhaust Filter Cleaning หรือกรองไอเสียกำลังล้าง แสดงว่ารถยนต์ของท่านกำลังทำความสะอาดระบบกรองอนุภาคดีเซลโดยอัตโนมัติ ซึ่งอาจทำให้เครื่องยนต์ทำงานเปลี่ยนแปลงไปบ้างชั่วคราว คุณไม่ต้องดำเนินการใดๆ ระบบจะกลับสู่การทำงานปกติ เมื่อการทำความสะอาดเสร็จสิ้น ข้อความ Exhaust Filter Overload Drive to Clean หรือกรองไอเสียอุดตัน ขับเพื่อล้าง แสดงว่าระบบ DPF ตรวจพบเขม่าสะสมมากเกินไป แนะนำให้ขับรถด้วยความเร็วมากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนเส้นทางที่ปลอดภัยเพื่อให้ความร้อนจากไอเสียเผาไหม้เขม่าจนกว่าข้อความเตือนจะหายไป ข้อความ Exhaust Filter Overload Clean Now หรือกรองไอเสียทำงานหนัก ล้างทันที หมายความว่าไส้กรองอนุภาคดีเซลมีเขม่าสะสมมากเกินไป เนื่องจากการใช้งานรถยนต์ไม่เอื้อต่อการทำความสะอาด DPF ตามปกติ ควรขับรถด้วยความเร็วมากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในพื้นที่ที่ปลอดภัย เพื่อทำความสะอาดระบบ จนกว่ากระบวนการกำจัดเขม่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ และข้อความแจ้งเตือนดับลง ข้อความ Exhaust Filter Over Limit Service Now หรือตัวกรองไอเสียเกินขีดจำกัดนำรถเข้าสู่ตอนนี้ แสดงว่าตัวกรองไอเสียของคุณมีปัญหา รถของคุณอาจลดความเร็วลงโดยอัตโนมัติ เนื่องจากรถได้เข้าสู่โหมดจำกัดความเร็วหรือ Limp Home Mode เพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติม ควรนำรถเข้ารับบริการตรวจสอบโดยเร็วที่สุด นอกจากข้อความแจ้งเตือนบนหน้าปัดเรือนไมล์หรือข้อความแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชัน Ford Pass แล้ว ยังมีรูปแบบการแจ้งเตือนในลักษณะสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่ปรากฏบนหน้าปัดเรือนไมล์การแจ้งเตือนลักษณะนี้จะพบเฉพาะในกรณีที่โมดูลควบคุมเครื่องยนต์ตรวจพบว่าไส้กรองดีเซลมีเขม่าเกือบเต็ม และคุณไม่ได้ใช้งานรถยนต์ในลักษณะที่สามารถกำจัดเขม่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อความจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอของแผงหน้าปัด เพื่อเตือนให้คุณขับรถยนต์เพื่อทำความสะอาดไส้กรองดีเซล ข้อความเตือนต่างๆ จะปรากฏขึ้นเมื่อระบบตรวจพบว่ากรองไอเสียอุดตัน เกินระดับที่กำหนดไว้ ส่วนความถี่ในการแสดงข้อความนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบการใช้งานรถยนต์ของคุณ การขับขี่ในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเผาไหม้เขม่า เช่น การขับขี่ระยะทางสั้นๆ บ่อยๆ ในเมืองที่มีการจราจรติดขัด หรือการขับขี่ด้วยรอบเครื่องยนต์ต่ำเป็นเวลานาน จะทำให้เขม่าสะสมในตัวกรองได้เร็วขึ้น ส่งผลให้ข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้นบ่อยกว่าการใช้งานรถยนต์ในรูปแบบอื่นๆ เช่น การขับขี่ทางไกลด้วยความเร็วคงที่ ซึ่งช่วยให้เกิดการเผาไหม้เขม่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สรุปคือ ยิ่งคุณใช้งานรถในสภาพที่ไม่เอื้อต่อการกำจัดเขม่ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสที่ข้อความแจ้งเตือนจะปรากฏบ่อยขึ้นเท่านั้นครับ คุณสามารถช่วยลดการอุดตันของไส้กรอง DPF ได้ด้วยการขับขี่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเผาไหม้เขม่าวิธีการคือขับขี่ด้วยความเร็วสูงเพียงพอและต่อเนื่อง เช่น ขับรถบนถนนสายหลักด้วยความเร็วที่สูงขึ้นกว่าปกติ อย่างน้อย 20 นาที ควบคุมรอบเครื่องยนต์ การรักษาความเร็วรอบเครื่องยนต์ให้คงที่อยู่ในช่วง 1,500 ถึง 3,000 รอบต่อนาที จะช่วยให้เกิดความร้อนที่เพียงพอสำหรับการเผาไหม้เขม่า หลีกเลี่ยงการเดินเบาเป็นเวลานาน เพราะการติดเครื่องยนต์โดยรถไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเวลานาน จะทำให้เขม่าสะสมมากขึ้น หากรถของท่านไม่มีการกำจัดเขม่าที่เหมาะสม หรือไม่นำรถยนต์เข้ารับบริการตามคำแนะนำ อาจทำให้ไส้กรอง DPF ได้รับความเสียหาย การรับประกันรถยนต์สำหรับรถยนต์ใหม่อาจไม่ครอบคลุมนะครับ หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ Ford สามารถนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการ Ford ช่างเทคนิคของเรายินดีให้บริการ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Ford Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 1383 ครับ โอกาสหน้าเราจะมีสาระเรื่องราวทางเทคนิคดีๆ จาก Ford มาบอกเล่าให้ท่านทราบในรายการ Tech Talk อีกครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe กันนะครับ ขอให้ท่านสนุกกับการใช้งานรถยนต์ Ford สวัสดีครับ